สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นิวอยู่ที่สยามสเคปนะคะ วันนี้นิวพาทุกคนมาดูงาน Offline ของ Predator League ที่ MiTHValo เนี่ย ได้มาแข่งด้วยนะ แต่วันเนี้ยนิวไม่ได้มาคนเดียวนะ นิวมากับ นี่เลย HyperX Cloud 3 Wireless ตัวใหม่ล่าสุดนะคะทุกคน ซึ่งตัวเนี้ยนิวจะบอกว่าใส่สบายมาก แล้วก็พกพาสะดวกอีกด้วยนะ ตัวเนี้ยนิวเอาไว้ใช้รอกินข้าวหรือว่ารอรถ ดูหนัง ฟังเพลงครบจบในตัวเดียวเลยละค่ะ แถมเขายังใช้งานได้สูงสุดถึง 120 ชั่วโมงเลยนะ ว้าวโคตรสุดเลยไปะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันดีกว่า ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าข้างในมีอะไรบ้างไป มีคนใส่เสื้อ MiTH มาด้วย ตรงนี้นะคะจะเป็นจุด fansign นะ แล้วก็มีจับ lucky draw ด้วย เรามาเขียน fansign ทำไปเลย ก็คือทุกคนมักจะเขียนเป็น M ตัวใหญ่ I ตัวเล็ก แล้วก็ TH ตัวใหญ่ แต่เราเขียนไม่เหมือนใครไง มีสู้สู้มีสู้สู้นะ อันนี้จะเป็น spoil เวทีนี่เวทีแข่งก็จะอยู่
ไม่ครับ
ถ้าใครมาลงทะเบียนเนี่ยก็จะใกล้ชิดกับนักแข่งนิดนึงมานั่งตรงเลยดูนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งคนบน เพราะในงานแอบที่นั่งน้อยนิดนึง ไปเดี๋ยวเราไปดูโซน
แต่ว่าก็แบบยืนดูข้างบนด้วยนะ
เออเดี๋ยวไปดูโซนคนพากย์กัน
อ่า
ถัดมาตรงนี้จะเป็นโซนของนักพากย์นะคะทุกคน
นี่อันนี้ใช่ไหม พี่โมจิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีปัญหาอะไรมองหน้า
ใจเย็นพี่ใจเย็นครับ นี่จะเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บูธคิวบอยนะคะ พวกเรา
วันนี้มีอะไรมาแจกไหมฮะ
ฮะ
วันนี้มีอะไรมาแจกไหม
มี
แต่ดีๆนะอ่ะดีๆนะ
ไงมีสติ๊กเกอร์ไง
นี่เรา spoil เรามีเสื้อใหม่ของ
เออ
MiTH ด้วยนะทุกคนโคตรเฟี้ยว คอนเซปต์สายไฟของกรุงเทพนั่นเองนะคะ ก็จะรกรุงรังประมาณนี้
นี่ไงน้องใส่อยู่เนี่ย
เลิศ
นี่หรอ
นะคะ
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยมาเชียร์อะไรมาเชียร์
น้องซื้อเลย ขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ โอเค มาเชียร์ทีมอะไรคะ แค่ใส่เสื้อก็รู้มันไหม
อุ้ย จริงๆก็เลือกไม่ถูกค่ะแต่ว่า
อ้าว
ก็ซื้อเสื้อสมิธไว้ก่อน
อ๋อ
อ่าแล้วชอบใครใน MiTH ชอบใครใน MiTH Valorant
ชอบใครใน MiTH Valorant คะ
พี่ก๊อต
อ่า
แน่นอนอยู่แล้วขวัญใจของเด็กไทยเราซื้อไปเท่าไหร่ตัวนี้
1,290ค่ะ
สวยไหมถามนะสวยไหม
เอาไม่สวยน้องจะซื้อเหรอ
เสื้อสวยนะคะแบบสีมันไม่ฉูดฉาดอย่างที่คิดแบบว่าใส่ไปเที่ยวข้างนอกได้ใส่ไปไหนก็ได้ก็เลยเลือกซื้อ
อ่า อ่า
ขอบคุณค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้บรรยากาศภายในงานก็จะประมาณนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราไปหานักแข่งกันดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็นห้องพักนักกีฬานะทุกคน บรรยากาศก็อึมครึมนิดนึงหรือเปล่า มันทุกคนอึมครึมกันอะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นักแข่งกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากคนแรกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อฟาสครับในเกมชื่อเซฟิลอตครับ
อืม
ความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีครับตื่นมาสดชื่น
<laughs> แล้วตื่นเต้นไหมคะกับการแข่งขันครั้งนี้
ตื่นเต้นอยู่นะครับ นิดนึงเพราะงานมันแบบมันเล็กด้วยอยู่ใกล้ผู้คน
โอเคค่ะไปคนที่สองครับ
สวัสดีครับผมชื่อกิตครับชื่อในเกม
เย้
TDZ ครับ
ขอสวัสดีครับสุดสวยทีหนึ่งได้ปะเสียงเมื่อกี้มันได้อ่ะ
ใช่เหรอ
เออเสียงเมื่อกี้มันได้อ่ะขอสักทีปะ
สวัสดีครับสุดสวย
ความรู้สึกของวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีครับสดชื่นครับปกติ
เอ้ยเราอย่าก๊อปเขาดิ
เต็ม10วันนี้เท่าไหร่เต็ม10วันนี้เท่าไหร่
ก็9ครับผม
นะ
อ๋อแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
เย้
นี่ชินแล้วคนนี้
ถือว่าจากการได้ขอบคุณครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ครับผม
Kadoom ชื่อในเกมเอ้ยชื่อเติ้ล เดี๋ยวชื่อเติ้ล
ชื่อในเกมคือกระดู
เดี๋ยวชื่อในเกม Kadoom ชื่อจริงชื่อเติ้ลครับ
วันนี้เรานอนน้อยใช่ไหม
ครับ
จะนอนนะ
นอนน้อยเป็นปกติ
อ๋อ แต่วันนี้ไม่ดีต่อสุขภาพนะ
แต่ยิงเยอะนะวันนี้ยิงเยอะนะ
จะดูก่อน
อ๋อคือ เคล็ดลับของการยิงเยอะคือต้องนอนน้อย
<laughs> ใช่อะไรเนี่ย
อันนี้ของจริงอันนี้ก็เป็นเหมือนกันความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ปกติครับดีเต็ม10เลย
โอ้ยรอดูรอดู
เอ้ยเอาว่ะเราตื่นเต้นไหม
ไม่ครับ
เอ้ยพร้อมพร้อมจริง
เฮ้ย มันมีโป ไม่เอาครับดูอยู่ครับดูอยู่ครับ
สบายก่อนนิดนึงนิดนึง
สวัสดีครับ
คนนี้ใครครับ
จำชื่อไม่ได้ครับ
เอ้า เดี๋ยวตั้งชื่อให้ใหม่เอาไหม
พี่กล้าครับผม
ความรู้สึกของวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับ
เราตื่นเต้นไหมฮะกับการแข่งขันวันนี้
ธรรมดาครับ
นี
หมายถึงตื่น่เต้นเป็นธรรมดาแล้ว
โอเคครับเฉียบขอบคุณครับ
<laughs> วันนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับพี่กะ
เต็ม10เราให้เท่าไหร่เราให้10 10 20 30
ของแท้คนนี้ของแท้โอเค
โอเค โอเค
คนนี้ฮะ
สุดท้าย
สวัสดีฮะ ชื่ออะไรฮะ
ชื่อก้องกาเลสครับ
กล้องไม่สบายอยู่นะ
ทำไมเราไม่สบายบ่อยจังอะคราวที่แล้วใครจำวะ
<laughs> จำไม่ได้
ครั้งที่แล้วโรนฟิลรอบนี้เป็นผมแทน
แล้วความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้าง
ป่วยนิดหน่อยแต่ไหวอยู่ครับก็เต็มที่
เต็มที่ โอเคครับสู้ๆครับ <laughs> ให้น้องพักให้น้องพัก
ให้น้องพักคนนี้เราอยากไปยุ่งเลย
นี่เห็นสาวไม่ได้เลยคนนี้
สาวไม่ได้เลย
ขอสัมภาษณ์โค้ชครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเบสครับชื่อในเกม MYM ครับ
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆที่มาเชียร์
เอ้ยอยู่เป็นแล้ว
ไปแล้วมีตัวอย่างแล้ว5 คน 6 คนอะไรตอบดี
ที่การแข่งขันในวันนี้บ้างครับ
ก็ทำเต็มที่ครับอยากสนุกให้เต็มที่มากกว่าเครียด แค่นั้นเลย
เห็นอย่างนี้นี่อยากลงสนามเองบ้างไหมฮะ
ไม่ไหว ขอนั่งดูดีกว่า แค่นั่งดูก็รู้สึกเหมือนเล่นเองแล้ว
โอเคครับสู้ๆครับเต็มที่ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปรอดูบนเวทีกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไง
ริเวียทานครับ Fullsense ครับพาราดอยมานี้ขาวมืดดำปีหมดแล้วนี้ยังไงดาวโอเวอร์ขวางไว้ก่อน
เก็บมาถึง3ค่ะก่อนที่โดนล็อกกี้แตกเบรกเอาไว้
ได้ของคิโลไปอีกหนึ่งโอ้ตอนนี้ มาแล้วมิสแลกเราก็ดูไปชิ้นเดียวของมิสแลกเอาเลยครับผม1-1
13-8ค่ะและเป็นการส่งทีม MiTH ก้าวไปต่อใน Grand Final
โอ้โห
และนี่ค่ะโฉมหน้าของ MiTH ค่ะที่จะได้ไปต่อใน Grand Final
ติดที่ดีฮะนี่ฮะมิตรภาพครับ
นี่แต่
แน่นอนครับ
เลยครับพ่อหนุ่มเป็นไงบ้างกลับมาเมืองไทยตอนนี้เป็นไงฮะ
ร้อนครับ
นะ เขาเป็นคนที่ มีจุดเด่นอย่างหนึ่งเลย นั่นก็คือรอยยิ้มนั่นเอง
ทำฟันมาแพงก็ต้องยิ้มครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็สนุกมาก ๆ เลยนะคะ แต่ยังไงก็ฝาก HyperX Cloud T Wireless ไว้ด้วยนะจะบอกว่าใส่สบายมาก แล้วก็พกพาสะดวกที่สำคัญเนี่ยใช้ได้ถึง 120 ชั่วโมงเลยนะทุกคน สะดวกมากๆเลย ไปตามกันนะ